เอ่อส่วนตัวผมก็ก็อย่างแรกก็โล่งที่ได้พูดแหละครับใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกเล่าอะไรให้ใครฟังเลยอะไรเงี้ย
แล้วเราเข้าไปอ่าน
สภาพจิตใจดีขึ้นมาไหมตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นไหม
ก็ ก็ดีขึ้นนะครับใช่ก็ จริงๆก็ไม่ได้มันไม่ได้แย่อะไรหมายถึงว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ได้ต้อง ไปเคลียร์อะไรเท่าไหร่ใช่
ไม่อ่านพี่
ไม่ได้คุยเลยครับก็อย่างที่บอกไปวันนั้นก็คือเอ่อ ในส่วน ในส่วน ส่วนของเขาก็ก็ก็ให้เขา ตอบได้เต็มที่ของเขาเลยใช่ผมไม่อยากจะไปแบบเราตอบแบบนี้นะแล้ว แล้วคุณต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มาค่ะต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะก็ยังเป็นกระแสกันอยู่นะคะสำหรับคุณเจษนะคะเขาบอกว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะคะไม่อ่านคอมเมนต์ดราม่านะคะแล้วก็ตอบปมนอกใจใดๆทั้งสิ้นไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
เออ อืม
เอ่อส่วนตัวผมก็ก็อย่างแรกก็โล่งที่ได้พูดแหละครับใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกเล่าอะไรให้ใครฟังเลยอะไรเงี้ย
แล้วเราเข้าไปอ่าน
สภาพจิตใจดีขึ้นมาไหมตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นไหม
ก็ ก็ดีขึ้นนะครับใช่ก็ จริงๆก็ไม่ได้มันไม่ได้แย่อะไรหมายถึงว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ได้ต้อง ไปเคลียร์อะไรเท่าไหร่ใช่
ไม่อ่านพี่
ไม่ได้คุยเลยครับก็อย่างที่บอกไปวันนั้นก็คือเอ่อ ในส่วน ในส่วน ส่วนของเขาก็ก็ก็ให้เขา ตอบได้เต็มที่ของเขาเลยใช่ผมไม่อยากจะไปแบบเราตอบแบบนี้นะแล้ว แล้วคุณต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยมัน
แต่เสียงเสียงคอมเมนต์จากที่ผู้ติดตามอะไรเงี้ยมันก็มีสองฝั่งสองฝ่ายเนาะเจดอย่างฝั่งที่แบบคิดลบ
ครับผม
ฝั่งมาว่าเราก็มี
กับเราอะไรอย่างเงี้ย หนูได้เห็นไอ้เจดได้เห็นบ้างไหมอะไร
เห็นครับก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละครับใช่มันเป็นเรื่องที่เอ่อ เราควบคุมมันไม่ได้อยู่แล้วอะครับ
อ่านแล้วเสียใจไหมแบบเฮ้ย
เขาเขาตีความว่าเรานอกใจอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่เข้าเราเออเราก็พูดชัดนะแต่เขาดูเหมือนไม่เข้าใจ
ไกลไปเลยแบบ
บางคนเขาอาจจะ ไม่เชื่อมั้งครับ
ใช่
ใช่แต่เราก็ไปบังคับให้คนเชื่อสิ่งที่เราพูดทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรา ผมทำได้แค่ยืนยันว่าผมพูดความจริงทุกอย่างแล้วก็ เราก็ ทำได้แค่นั้นจริงๆใช่ส่วนตัวผมผมก็ผมก็เป็นของผมแบบนี้ใช่ซึ่งถ้า
อย่างอย่างคำ
เขาจะตัดสินใจอะไรยังไงสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจเขาอะครับแล้วก็
คือหลังจากนั้นคือเราก็ห่างคือแบบไม่ติดต่อไม่ได้แบบ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
ตอนนี้ถ้าจะพูดว่า move on ได้ไหม
ไม่ได้ move on เลยครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> ก็เออใช่ส่วนตัวผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้ใช้เวลากับครอบครัวผมเยอะขึ้นนะใช่เพราะว่าหลังจากที่เรื่องราวมันก็กระทบไปหมดเราก็ได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆบ้านผมจะไม่ค่อยคุยกันเรื่องลึกซึ้งอะไรเท่าไหร่จะเป็นเรื่องทั่วไปมากกว่าแต่พอแบบพอเป็นอย่างนี้ก็เราได้เจอเขาเยอะขึ้นเราได้แบบ มีเวลากับเขาเยอะขึ้นใส่ใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ ก็ถือว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่ผมก็รู้สึกว่า ในเวลานี้ทำแบบนี้มันมีความสุข ก็เยอะเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากๆ คือผมจะดีใจเสมอเวลามีคนมาบอกว่าแบบเราไม่ได้รู้เรื่องจริง ๆ ของเขาสองคนหรอก แล้วก็เราไปตัดสินเขาไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าอันนั้นก็คือความจริงที่ผมผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
อ่า
อืมนี่แหละนะออกมาเคลียร์
ใช่ค่ะเขาก็ ใช่ออกมาเคลียร์แล้วเขาก็บอกว่าเออยืนยันว่าพูดความจริงหมดทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีคำว่านอกใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคุณวิวนะคะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่
อืม อืม
move on มันกำลังสดๆอยู่ก็คงยัง
ค่ะ
move on ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ต่อไปด้วยนะคะ
เนาะ ค่ะ